ถวายพระบรมสารีริกธาตุสำนักปฏิบัติธรรมแก้วมณีนพเก้า จังหวัดอยุธยา ณ สถานที่แห่งนี้มีผู้คนหลั่งไหล เข้ามาปฏิบัติธรรม ขอน้อมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐาน ไว้เพื่อการสักการะบูชา แก่เหล่าพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทั่วไป ขออานิสงส์ผลแห่งบุญนี้ พึงบังเกิดแก่ทุกท่าน เหมือนที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ทุกประการ เทอญ สาธุ